คุณเคยคิดไหมว่าการออกกำลังกายที่ทุกคนยกย่องว่าเป็นกุญแจสู่สุขภาพ อาจกำลังทำลายหัวใจของคุณอย่างเงียบๆ ฟังดูยากที่จะเชื่อ แต่ความจริงคือการผลักร่างกายให้เกินขีดจำกัดขณะออกกำลังกายไม่ได้แค่ทำให้คุณเหนื่อยล้า แต่ยังอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ร้ายแรง ถึงขั้นเสียชีวิตกระทันหันได้ ทุกวันนี้มีผู้คนนับล้านที่วิ่งไปยิม หรือเล่นกีฬาที่ต้องใช้พลังมาก โดยไม่รู้ว่าถ้าไม่ระวัง พวกเขากำลังทำให้หัวใจของตัวเองตกอยู่ในอันตราย แล้วจะออกกำลังกายอย่างไรให้ถูกวิธี แข็งแรงและปลอดภัย วันนี้เราจะมาค้นพบความลับเบื้องหลังการออกกำลังกายที่หนักเกินไป สัญญาณเตือนที่คุณห้ามมองข้าม และวิธีปกป้องสุขภาพหัวใจอย่างมีวิทยาศาสตร์ คุณเคยรู้สึกหัวใจเต้นผิดปกติ หรือเหนื่อยล้าจนหมดแรงหลังออกกำลังกายไหม ลองแชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ตอนนี้เลย เพราะมันอาจช่วยให้คุณค้นพบสิ่งสำคัญเกี่ยวกับร่างกายของคุณ
แล้วการออกกำลังกายที่หนักเกินไปคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพคุณกำลังวิ่งบนลู่วิ่ง เหงื่อไหลท่วมตัว หัวใจเต้นแรงราวกับจะกระโดดออกจากหน้าอก คุณคิดว่าการผลักตัวเองถึงขีดจำกัดคือหนทางสู่ความแข็งแรง แต่ถ้าคุณฝืนร่างกายเกินกว่าที่จะรับไหวอย่างต่อเนื่อง คุณกำลังสร้างแรงกดดันมหาศาลให้หัวใจโดยไม่รู้ตัว การออกกำลังกายที่หนักเกินไปเกิดขึ้นเมื่อคุณฝึกด้วยความเข้มข้นสูง เป็นเวลานาน โดยไม่ให้ร่างกายได้พักฟื้นเพียงพอ ตัวอย่างเช่น คนที่วิ่งมาราธอนต่อเนื่องหลายวันโดยไม่พัก หรือคนที่เพิ่งเริ่มเข้าฟิตเนส แต่พยายามยกน้ำหนักหนักเกินกำลัง การกระทำเหล่านี้ไม่ได้แค่ทำให้กล้ามเนื้อเหนื่อยล้า แต่ยังผลักระบบหัวใจและหลอดเลือดให้อยู่ในภาวะอันตราย
ทำไมเรื่องนี้ถึงน่ากังวล หัวใจของคุณเหมือนเครื่องจักรที่มหัศจรรย์ คอยสูบฉีดเลือดเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อคุณออกกำลังกายหนักเกินไป หัวใจต้องทำงานภายใต้แรงกดดันมหาศาล เหมือนจักรยานที่ถูกบังคับให้ปั่นเกียร์สูงสุดบนทางชันยาว การวิจัยเกี่ยวกับนักวิ่งมาราธอนพบว่า หลังจากการวิ่งระยะไกล เลือดของพวกเขามีสัญญาณของความเสียหายที่หัวใจ เหมือนหัวใจเพิ่งผ่านพายุมา โชคดีที่ความเสียหายเหล่านี้มักหายไปในไม่กี่วันถ้าคุณพักผ่อนอย่างถูกวิธี แต่ถ้าคุณบังคับให้หัวใจเผชิญความเครียดแบบนี้ซ้ำๆ วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า ความเสี่ยงต่อความเสียหายถาวรจะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาหัวใจอยู่แล้ว เช่น โรคกล้ามเนื้อหัวใจหนาผิดปกติ หรือโรคหลอดเลือดหัวใจ จะยิ่งมีความเสี่ยงสูง ถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน ฟังดูน่ากลัวใช่ไหม แต่ไม่ต้องกังวล การเข้าใจร่างกายของตัวเองคือกุญแจในการป้องกันความเสี่ยงเหล่านี้
แล้วจะรู้ได้อย่างไร และหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักเกินไปได้อย่างไร อันดับแรกฟังร่างกายของคุณ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยล้าสุดขีด หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือเจ็บหน้าอกขณะออกกำลังกาย นั่นคือสัญญาณว่าร่างกายกำลังตะโกนว่าหยุดก่อน อย่าพยายามฝืนความเจ็บปวดด้วยความมุ่งมั่น เพราะนั่นอาจเป็นคำเตือนจากหัวใจ อันดับที่ 2 เริ่มต้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ถ้าคุณเพิ่งเริ่มวิ่ง อย่าพยายามวิ่ง 10 กิโลเมตรตั้งแต่วันแรก ให้เริ่มที่ 2 กิโลเมตร แล้วค่อยๆ เพิ่มระยะในแต่ละสัปดาห์ เคล็ดลับเล็กๆ คือใช้กฎ 10%ในแต่ละสัปดาห์ เพิ่มปริมาณการออกกำลังกายสูงสุดเพียง 10%จากสัปดาห์ก่อน ตัวอย่างเช่น ถ้าสัปดาห์นี้คุณวิ่ง 10 กิโลเมตร สัปดาห์หน้าควรวิ่งสูงสุด 11 กิโลเมตร อันดับที่ 3 ตรวจสุขภาพหัวใจก่อนเริ่มโปรแกรมออกกำลังกาย โดยเฉพาะถ้าคุณอายุเกิน 40 ปี หรือมีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจ การตรวจสุขภาพง่ายๆ ที่โรงพยาบาลสามารถค้นพบความผิดปกติที่คุณไม่เคยรู้ คุณเคยสงสัยไหมว่าร่างกายของคุณรับไหวแค่ไหน ลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าคุณออกกำลังกายด้วยความหนักหน่วงแค่ไหน เราจะช่วยวิเคราะห์ให้
แล้วจะรู้ได้อย่างไร และหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักเกินไปได้อย่างไร อันดับแรก ฟังร่างกายของคุณ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยล้าสุดขีด หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือเจ็บหน้าอกขณะออกกำลังกาย นั่นคือสัญญาณว่าร่างกายกำลังตะโกนว่าหยุดก่อน อย่าพยายามฝืนความเจ็บปวดด้วยความมุ่งมั่น เพราะนั่นอาจเป็นคำเตือนจากหัวใจ อันดับที่ 2 เริ่มต้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ถ้าคุณเพิ่งเริ่มวิ่ง อย่าพยายามวิ่ง 10 กิโลเมตรตั้งแต่วันแรก ให้เริ่มที่ 2 กิโลเมตร แล้วค่อยๆ เพิ่มระยะในแต่ละสัปดาห์ เคล็ดลับเล็กๆ คือใช้กฎ 10%ในแต่ละสัปดาห์ เพิ่มปริมาณการออกกำลังกายสูงสุดเพียง 10%จากสัปดาห์ก่อน ตัวอย่างเช่น ถ้าสัปดาห์นี้คุณวิ่ง 10 กิโลเมตร สัปดาห์หน้าควรวิ่งสูงสุด 11 กิโลเมตร อันดับที่ 3 ตรวจสุขภาพหัวใจก่อนเริ่มโปรแกรมออกกำลังกาย โดยเฉพาะถ้าคุณอายุเกิน 40 ปี หรือมีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจ การตรวจสุขภาพง่ายๆ ที่โรงพยาบาลสามารถค้นพบความผิดปกติที่คุณไม่เคยรู้ คุณเคยสงสัยไหมว่าร่างกายของคุณรับไหวแค่ไหน ลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าคุณออกกำลังกายด้วยความหนักหน่วงแค่ไหน เราจะช่วยวิเคราะห์ให้
ต่อไป อย่าลืมว่าการพักผ่อนสำคัญไม่แพ้การออกกำลังกาย หลายคนคิดว่าการพักผ่อนคือความขี้เกียจ แต่จริงๆ แล้วนั่นคือช่วงเวลาที่ร่างกายของคุณซ่อมแซมและเพิ่มความแข็งแกร่ง ให้เวลาพักอย่างน้อย 1-2 วันต่อสัปดาห์ และอย่าลืมนอนหลับให้เพียงพอ การนอน 7-8 ชั่วโมงต่อคืนจะช่วยให้หัวใจของคุณฟื้นตัวจากวันที่ออกกำลังกายหนักสุดท้าย ถ้าคุณรู้สึกถึงสัญญาณผิดปกติขณะออกกำลังกาย เช่น วิงเวียน หายใจลำบาก หรือเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรง ให้หยุดทันทีและขอความช่วยเหลือ อย่ากลัวที่จะเรียกคนรอบข้างหรือติดต่อแพทย์ สุขภาพของคุณมีค่ามากกว่าสถิติส่วนตัวใดๆ คุณรู้ไหมว่าสัญญาณอะไรที่อันตรายที่สุดขณะออกกำลังกาย ลองทายดู แล้วเราจะเฉลยในส่วนต่อไป
คุณเคยสงสัยไหมว่าหัวใจของคุณแข็งแรงแค่ไหน หลายคนคิดว่าถ้าพวกเขาไม่เจ็บหน้าอกหรือเหนื่อยล้า หัวใจของพวกเขาต้องแข็งแรงดี แต่ความจริงคือปัญหาหัวใจที่ซ่อนอยู่อาจพัฒนาอย่างเงียบๆ โดยไม่มีสัญญาณชัดเจนจนกว่ามันจะสายเกินไป ลองนึกภาพหัวใจของคุณเหมือนบ้าน จากภายนอกมันดูแข็งแรง แต่ภายในท่ออาจขึ้นสนิมแล้ว ปัญหาอย่างหลอดเลือดหัวใจตีบ หรือกล้ามเนื้อหัวใจหนาผิดปกติ มักไม่แสดงอาการจนกว่าคุณจะผลักร่างกายให้เผชิญความเครียดรุนแรง เช่น การไปยิมหนักเกินไป นี่คือเหตุผลว่าทำไมการตรวจพบปัญหาหัวใจตั้งแต่เนิ่นๆ ถึงสำคัญมาก
ทำไมคุณต้องใส่ใจตรวจหัวใจ แม้ว่าจะรู้สึกแข็งแรงดี การวิจัยจากวารสารการแพทย์นิวอิงแลนด์พบว่าเกือบ 80% ของกรณีหัวใจหยุดเต้นกระทันหันในคนหนุ่มสาวเกิดขึ้น โดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ผู้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง หรือแม้กระทั่งสูบบุหรี่ ต่างอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มนี้และยังวิ่งมาราธอนหรือยกน้ำหนักหนักโดยไม่ตรวจสุขภาพ คุณกำลังเล่นเกมเสี่ยงตายกับชีวิตตัวเอง โชคดีที่เทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่ช่วยให้เราค้นพบความผิดปกติได้ตั้งแต่เนิ่นๆ การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรืออัลตราซาวด์หัวใจแบบง่ายๆ สามารถเผยปัญหาที่คุณไม่เคยรู้ คุณรู้ไหมว่ามีใครในครอบครัวคุณเคยมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ ลองแชร์ในคอมเมนต์ เพราะข้อมูลนี้อาจเป็นกุญแจในการปกป้องตัวคุณ
แล้วจะตรวจพบและปกป้องหัวใจได้อย่างไร อันดับแรก จองคิวตรวจสุขภาพเป็นประจำ อย่างน้อยปีละครั้ง โดยเฉพาะถ้าคุณอายุเกิน 35 ปี หรือมีปัจจัยเสี่ยง เช่น โรคอ้วน เบาหวาน หรือประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจ ขอให้แพทย์ตรวจความดันโลหิต คอเลสเตอรอล และทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจเพื่อประเมินการทำงานของหัวใจ อันดับที่ 2 สังเกตสัญญาณเล็กๆ แต่ผิดปกติในชีวิตประจำวัน เช่น รู้สึกหนักหน้าอกเมื่อขึ้นบันได หัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอขณะพัก หรือเหนื่อยล้าต่อเนื่อง โดยไม่ทราบสาเหตุ สัญญาณเหล่านี้อาจเป็นเบาะแสของปัญหาที่ใหญ่กว่า อันดับที่ 3 สร้างวิถีชีวิตที่ดีต่อหัวใจ กินผักใบเขียว ผลไม้ และปลาที่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 เช่น ปลาแซลมอน จำกัดอาหารทอดและอาหารแปรรูป เพราะมันอาจเพิ่มคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี คุณมีอาหารจานโปรดที่ดีต่อหัวใจไหม ลองแชร์สูตรของคุณในคอมเมนต์ เราอยากลองทำดู
ต่อไปมาพูดถึงข้อผิดพลาดทั่วไปในการออกกำลังกายที่เกือบทุกคนเคยทำ ข้อผิดพลาดแรกคือการละเลยการวอร์มอัพ หลายคนกระโดดเข้าสู่วิ่งหรือยกน้ำหนักโดยไม่เตรียมร่างกาย ทำให้หัวใจต้องเปลี่ยนจากภาวะพักผ่อนไปสู่การทำงานหนักอย่างกระทันหัน เหมือนสตาร์ทรถยนต์ในหน้าหนาวโดยไม่ให้เครื่องยนต์อุ่นตัว แค่ใช้เวลา 5-10 นาทีเดินเร็ว หรือหมุนข้อต่อก่อนออกกำลังกาย คุณก็ลดแรงกดดันต่อหัวใจได้มาก ข้อผิดพลาดที่ 2 คือออกกำลังกายตามอารมณ์ โดยไม่มีแผน วันนี้คุณออก 2 ชั่วโมง พรุ่งนี้พัก วันถัดไปออก 3 ชั่วโมง ความไม่สม่ำเสมอนี้ทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทัน และอาจนำไปสู่ความเหนื่อยล้า ให้กำหนดตารางออกกำลังกายที่แน่นอน เช่น วันละ 30 นาที 5 วันต่อสัปดาห์ ข้อผิดพลาดที่ 3 คือการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น คุณเห็นเพื่อนในยิมยกน้ำหนัก 50 กิโลกรัม แล้วคุณก็พยายามทำตาม แม้ว่าร่างกายยังไม่พร้อม การทำแบบนี้อาจทำให้บาดเจ็บและหัวใจทำงานหนักเกินไป จงโฟกัสที่เส้นทางของตัวเองและเพิ่มความเข้มข้นตามความสามารถ คุณเคยทำข้อผิดพลาดเหล่านี้ขณะออกกำลังกายไหม ลองแชร์อย่างตรงไปตรงมาในคอมเมนต์ เราจะแนะนำวิธีแก้ไขให้
สุดท้ายจำไว้ว่าการออกกำลังกายไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการเดินทางยาวนานเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น อย่าไล่ตามเป้าหมายที่ไม่สมจริง เช่น ลดน้ำหนัก 10 กิโลกรัมใน 1 เดือน หรือวิ่งมาราธอนหลังซ้อมแค่ไม่กี่สัปดาห์ ให้ตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่น เดิน 10,000 ก้าวต่อวัน หรือฝึกโยคะ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เหล่านี้จะสะสมและนำประโยชน์ใหญ่หลวงมาสู่หัวใจของคุณ ในส่วนต่อไป เราจะสรุปทุกสิ่งที่เราเรียนรู้และแชร์แผนการออกกำลังกายตัวอย่างที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ อย่าพลาด เพราะนี่จะเป็นกุญแจสู่ความแข็งแรงและปลอดภัย
เราได้เดินทางผ่านการเรียนรู้เพื่อเข้าใจวิธีออกกำลังกายอย่างปลอดภัย และปกป้องหัวใจของเรา ลองนึกภาพคุณยืนอยู่ที่สี่แยก ทางหนึ่งนำไปสู่สุขภาพที่ยั่งยืน อีกทางเต็มไปด้วยความเสี่ยงถ้าคุณออกกำลังกายผิดวิธี วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าการออกกำลังกายหนักเกินไปไม่ได้แค่ทำให้คุณเหนื่อย แต่ยังอาจทำร้ายหัวใจ โดยเฉพาะถ้าคุณมองข้ามสัญญาณเตือน เช่น เจ็บหน้าอกวิงเวียน หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะ เราได้รู้ว่าปัญหาหัวใจที่ซ่อนอยู่อาจพัฒนาอย่างเงียบๆ แต่แค่ตรวจสุขภาพเป็นประจำและฟังร่างกาย คุณก็มีกุญแจในการป้องกันความเสี่ยง ที่สำคัญ การออกกำลังกายอย่างถูกวิธี ด้วยแผนที่ชาญฉลาดและวิถีชีวิตที่ดี จะทำให้คุณแข็งแรงและปลอดภัย
ทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงคุ้มค่าที่คุณต้องลงมือทำตั้งแต่วันนี้ เพราะหัวใจของคุณคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด เป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับทุกช่วงเวลากับครอบครัว เพื่อน และความฝันอันยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เช่น ออกกำลังกายอย่างเหมาะสม หรือกินอาหารเช้าที่มีประโยชน์ สามารถสร้างความแตกต่างใหญ่หลวงให้สุขภาพของคุณในอีกหลายปีข้างหน้า ในทางกลับกัน ถ้าคุณยังคงมองข้ามร่างกายและออกกำลังกายหนักเกินไป คุณกำลังเสี่ยงกับชีวิตของตัวเอง การลงมือทำตอนนี้ไม่ใช่แค่การลงทุนเพื่อสุขภาพ แต่ยังเป็นของขวัญที่คุณมอบให้คนที่คุณรัก คุณพร้อมจะเปลี่ยนนิสัยการออกกำลังกายเพื่อปกป้องหัวใจของคุณหรือยัง ลองคอมเมนต์ว่าฉันพร้อม เพื่อยืนยันความมุ่งมั่นของคุณ
แล้วจะเริ่มต้นอย่างไร นี่คือแผนการออกกำลังกายตัวอย่างสำหรับผู้เริ่มต้นที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ วันที่ 1 เดินเร็ว 20 นาที พร้อมวอร์มอัพ 5 นาทีด้วยการหมุนข้อต่อ และยืดกล้ามเนื้อ 5 นาทีหลังออกกำลังกาย วันที่ 2 ลองฝึกโยคะที่บ้านด้วยท่าพื้นฐาน เช่น ท่านักรบหรือท่าสะพาน ใช้เวลา 15-20 นาที วันที่ 3 พักผ่อนเต็มที่เพื่อให้ร่างกายฟื้นตัว แต่สามารถเดินเบาๆ 10 นาทีในตอนเย็น วันที่ 4 กลับมาฝึกคาร์ดิโอเบาๆ เช่น ปั่นจักรยานหรือวิ่งช้าๆ 15 นาที รักษาอัตราการเต้นของหัวใจให้อยู่ในช่วง 50-70% ของอัตราสูงสุด วันที่ 5 ฝึกความแข็งแรงด้วยการออกกำลังกายส่วนบน เช่น วิดพื้นหรือยกขวดน้ำ 1 ลิตร ท่าละ 10 ครั้ง ทำ 3 เซต วันที่ 6 พักผ่อนหรือยืดกล้ามเนื้อ วันที่ 7 รวมคาร์ดิโอกับโยคะ 20 นาที เช่นวิ่ง 10 นาที แล้วฝึกท่าโยคะ แต่ละสัปดาห์ เพิ่มเวลาหรือความเข้มข้น 5 ต่อ 10% แต่ต้องฟังร่างกายเสมอ อย่าลืมดื่มน้ำสม่ำเสมอและกินกล้วยหลังออกกำลังกายเพื่อเติมโพแทสเซียม คุณอยากลองแผนนี้กี่สัปดาห์ 1 สัปดาห์ 1 เดือน หรือนานกว่านั้น ลองแชร์เป้าหมายของคุณในคอมเมนต์ เราจะคอยเชียร์คุณ
เพื่อความปลอดภัย จำกฎทองเหล่านี้ไว้ วอร์มอัพก่อนออกกำลังกายเสมอ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น และตรวจสุขภาพหัวใจถ้าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ถ้าคุณรู้สึกถึงสัญญาณผิดปกติ เช่น หายใจลำบาก หรือเจ็บหน้าอก ให้หยุดทันทีและขอความช่วยเหลือ เคล็ดลับเล็กๆ อีกอย่างคือ สร้างนิสัยจดบันทึกการออกกำลังกายทุกวัน บันทึกเวลา ความเข้มข้น และความรู้สึกของคุณหลังออกกำลังกาย นี่ไม่เพียงช่วยให้คุณติดตามความก้าวหน้า แต่ยังช่วยค้นพบปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆ คุณจดบันทึกการออกกำลังกายอยู่หรือเปล่า หรือจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ ลองบอกเราหน่อย เพราะเราเชื่อว่านิสัยนี้จะเปลี่ยนเกมของคุณ
ถึงเวลาลงมือแล้ว ถ้าคุณพบวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์เดี๋ยวนี้เลยเพื่อให้เรารู้ว่าคุณกำลังเดินทางไปกับเราอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนครอบครัว หรือใครก็ตามที่ออกกำลังกายและอาจต้องการข้อมูลนี้ ทุกการแชร์คือโอกาสในการปกป้องหัวใจของคนอื่น คอมเมนต์แชร์เรื่องราวการออกกำลังกายของคุณ หรือถามคำถามถ้าอยากให้เราตอบเพิ่ม และที่สำคัญที่สุด กดสมัครสมาชิกและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไป ที่เราจะนำเคล็ดลับเพื่อสุขภาพมาให้มากขึ้น การเดินทางเพื่อปกป้องหัวใจของคุณเริ่มต้นวันนี้ และเราจะอยู่ที่นี่เพื่อไปกับคุณ คุณพร้อมจะมีสุขภาพดีทุกวันหรือยัง มาทำให้สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งด้วยกันเถอะ